เดี๋ยวเราลองมาดูด้านในนะครับ ว่าเราเสียเงินไปเนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือจะเป็นสายเชื่อมแบบนี้นะครับ ตัวสายเชื่อมตัวนี้นะครับ จะยาวนะครับ 1.9 เมตรนะครับ อันเนี้ยผมใช้ตลับเมตรวัดเองเลยนะครับ 1.9 เมตรนะครับ แล้วก็ชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นสายกาวนะครับ ตัวสายกาวเนี่ยจะยาวทั้งหมดนะครับ 1.3 เมตรนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ 1.3 เมตรนะครับ แล้วก็ชิ้นที่3เนี่ยจะเป็นแปรงเคาะขี้แบบนี้นะครับนี่นะแล้วก็ชิ้นที่4นะครับเขาจะเป็นธูปนะครับมาให้ทั้งหมดนะครับ 5 อันแบบนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นที่4นะครับจะเป็นหน้ากากนะครับกันเวลาเราเชื่อมนะครับเนี่ยจะเป็นทั้งชุดเนี่ยเราต้องมาประกอบเองนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องนะครับเนี่ยมีที่หิ้วแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีพัดลมแบบนี้นะครับเนี่ยพัดลมแล้วก็เป็นสวิตช์เปิดนะครับ ตัวเนี้ยใช้งานง่ายนะครับเนี่ยเป็นปุ่มปรับกระแสไฟนะครับเนี่ยปุ่มเดียวเลยนะครับเนี่ยสามารถปรับกระแสไฟได้นะครับ ถ้าใครนะครับที่สนใจนะครับเครื่องเชื่อมไว้ทำงาน DIY นะครับเชื่อมเหล็กที่บ้านนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองด้านหน้าคลิปได้เลยครับ